นี่คือการฝนนัด เพื่อจะให้ได้องศา
ทิ่มกระดาษ
อะยังไงยังไงช่างบอยบอกนะน้อง
ทิ่มกระดาษทรายไว้
ต้องเฮ็ดจังไดนะมันองศามันต้องเฮ็ดไดความโค้งความม่นความอย่างใดอย่างเป็นจังไดนะ
มันก็ เรเดียสมันข้อกีตาร์มันก็16อันนี้ตัวก็16นำกันนะครับเนี่ย 16
ให้มันได้16ด้วยกัน การ รู้ว่าทำไมถึง16ช่างบอยสาธิตให้ผมดูแล้วนะครับ
16 คือ
ทีแรกผมก็งงว่า16นิ้วมันคืออะไร
16นิ้วครับ
เออ
ก็หมายถึงระยะ
ผม รัศมี
รัศมีวงกลมนะครับ
รัศมีความโค้งของ slope ของมัน
อันนี้คือมาไอ้เอียงเกาะเขาเป็นพื้นฐาน
อืม
พื้นฐานคณิตศาสตร์นะครับ
อืมเข้าใจ
แบบประถมเลยล่ะ
ใช่ไหม
มาจากประถมศึกษาเลยครับ
งานปะ
มันก็เกิดจาก16นิ้วก็คือ นี่เด้
รัศมีเข้าใจเข้าใจอ่ะสาธิตให้ดูสิ
รัศมี
เนี่ยสาธิตใหม่ก็ได้แต่ผมรู้แล้วล่ะช่างบอยบอกผมแล้ว ผมก็งงแหละผมเป็นคำถามแรกที่กันนะมันเป็นยังไงคือหอด16นิ้วกูว่ามันเกิน3 นิ้วนะ
นิ้วคือ หมายถึง
นะ
นิ้วคือ จากตลับเมตรนี่มัน16นิ้วก็คือ
16นิ้วนะครับ
มันเกิดจากนี่แหละครับ
มันเกิดจากนี้แหละ
นิ้ว
รัศมี
นิ้วอันนี้เขาก็เอาเรเดียนมาวัด
นะ นะเดี๋ยวมันจะเขียนว่า16
16นิ้ว
ไม่ค่อยชัดเลย นี่16นิ้ว
เป๊ะวะครับ นี่คือส่วนโค้งของมัน
อ๋อ ถ้าเป็น20นิ้วก็
20ก็เพิ่มเข้าอีกหลักการเดียวกัน
หลักการ เดียวกัน หลักการเดียวกัน
20ก็เพิ่มเข้าไปเป็น20
หลักการเดียวกัน
มันสั่งมาจากนี่ครับเรเดียส
มันชื่ออะไรนะเรเดียส
ตะกี้ผมเรเดียสก็คือความโค้งนั่นแหละ
อ๋อ
20ก็20มาวัด
ผมฟังไม่ค่อยใช่ผมฟังที่ว่าขี้เดียดอย่างสักอย่างไง
คิด
อ๋อ
นี่20นี่ 20
นี่20นิ้ว
ครับเกิดมาจาก
เป็นความรู้ไหมผมนี่แหละผมความรู้ไหมผมนี่แหละ
นี่ดิ 20นิ้วครับ20นิ้ว
ครับ
เป็นนิ้วครับเขาใส่ระบบนิ้วครับ
อืม
ระบบนิ้ว
อืม
ประมาณว่า
โอ้เทคนิคหลายครับเครื่องมือก็หลายเกิดมาผมก็เคยพออยู่เนี่ย ถ้ามันยังอยู่น้ำถนนผมเจอพิมพ์ไหมเนี่ย ใครจะหาแรกใครขี้เกียจผมคือผมไม่เป็นผมก็ไม่รู้คุณค่ามันหรอกครับเพราะผมไม่เป็นผมไม่ใช่ช่าง ผมก็ใส่น้องนุ่งนี่แหละ ทีนี้ก็มาฝน
ผลเพื่อว่าให้มัน
อันนี้ทำจากกระดูกแท้ๆนะครับกระดูกขี้ไตโหง
เพื่อว่าบ่
ถ้าเปลี่ยนข้างหน้าผมก็จะเจ็ดป่าช้า
ผลบ่แม่นได้กันพลาด
ครับ
มันขั้นตอนสุดท้ายแล้วไหมครับกันพลาดว่ามันสิลงไปได้พอดีเองเนี่ยนะ
มันจะ stable มันจะเสถียรพอดี
แล้วก็ มันจะดังบ่ดังก็คือตรงนี้แหละ
เรียนปะ
ใส่เวอร์เนียตรงนี้ก็ได้คือตรงที่สุดแล้ว หรือว่าไม่ฉาก สิแบบ ฉาก
โอ้เห็น
คือฉากเลยฉากน้ำเฮ็ดบ้านน้ำหยังก็ได้ครับเดียวกัน ทำสวนเขาเจ้าได้เนาะเนี่ย รอบหน้าบ่ต้องมาหาผมแล้วเฮ็ดเอาเองโลด
โอ
รู้จักเบิด้แล้ว
ย น้องเอ้ย แต่ขีดเส้นตรงยังบ่ตรงอยู่ <laughs> ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นช่างนะครับ ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อจะเป็นอะไรเลย
นี่สิได้ดังแน่นอนเลย เทียบใส่แสงอาทิตย์ครับ
เพื่อจะให้ส่องมองทะลุบ่เรื่องไหน
แม่นบ่ให้ทะลุเลย นั่นแหล้ว <laughs> บ่ต้องใส่โซลาร์เซลล์ครับเรื่องนี้ ใส่จากแสงอาทิตย์นี่คือไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน
แล้วก็ ไม่ผ่านใช่ไหม
ไม่ผ่านบ่ผ่าน
แล้ววันศีลวันพระกีตาร์กูสิบ่ดังเองบ่กระดูกผีมันเนี่ย <laughs> สิบ่อยู่จ้าดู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 
บ่รู้ว่าหมาขับมาเสียครับ <laughs> นี่ผมก็บ่รู้กัน
<laughs> ขามาขามาจาก ขามาจากปราสาทล่ะ กระดูกโค่นขาเลยเนี่ยนะ
คนขาง่วงครับ
กระดูกโค่นขางัวเลย
โคตรแข็ง มีกระดูก ช้างก็มีเด้แต่ว่าหาบ่ได้ <laughs> ไปหาได้ก็ กรุณาหมดนี่นะครับ
เดี๋ยวดิสั่งให้ดอกเอา กระดูกช้างยังปกติเอาแม่มอดบ่ให้ดิสั่งมาจากไซบีเรียให้เขา <laughs> มันแช่แข็งมาเป็นพันๆปีแล้วกูสั่งมาให้มึงดอก
คือโหดแต่ว่า
มันค่อยมาฐานไง <laughs> เสียดาย น้องนุ่งผมเสียชีวิตไปปีกายนี่คนหนึ่งคนนั้นถนัดกีตาร์โปร่ง น้องอาร์มนะครับถาวรเนี่ยอันนั้นก็เก่งสร้างกีตาร์โปร่ง ส่วนช่างบอยเนี่ยถนัดทำกีตาร์ไฟฟ้าแต่ว่าถ้าเปลี่ยนเฟส พวกเปลี่ยนศอกเปลี่ยนสายปรับทัชช็อคทัชชิ่ง ต่อเติมนั่นได้ ถ้าไฟฟ้าเนี่ยมันสั่งไม่ทั้งตัวก็ได้เลยแหละ
ล้างด้วยฟอเรส
โอ้ย
น้ำแร่จากธรรมชาติ จะทำให้เสียง
คือ ว่า
แบบดีมาก
ใช่ไหม
ครับดีมาก
คือบ่ล้างด้วยน้ำยาล้างสีศพว่าเพราะว่า <laughs> มันเป็นกระดูกผีไป <laughs> เดี๋ยวเที่ยวก็มาหากันนี่แหละครับมาหยอกน้องหยอกนุ่งทีละผมเท่าแล้ว
ผ่านครับผ่าน
ยังไม่ผ่านอีกบ่
ผ่านแล้วส่วนโค้งก็
16
16อนุโลมให้แต่ว่าเราจะ แต่งอีกรอบหนึ่งอยู่ เราเผื่อไว้ เผื่อมันจะเข้าไปแล้วมันจะ
สำหรับผมก็ในฐานะเป็นพี่ชายมันเป็นอาจารย์ไม่ได้ผมก็ให้ค่าแรงมันสมตอนนี่แหละ สมนี่กำลังพอดี5 บาท กระดาษทรายคือสีนี่มีส่วนต่างพิเศษมีอย่างพิเศษบ่บ่อย
ผมจะลอกมันกันนะครับผมมีเขา
พี่บอย
ครับ
กระดาษทรายสีนี่มันเป็นจังไดมันต่างจากกระดาษทรายสีดำสีน้ำตาลมองไหน
มันเป็นกระดาษทรายไม้ที่หยาบครับตัวนี้มันใส่กับงานพวกนี้แหละครับ
นอกจากวันที่สอนกีตาร์แล้วก็ <laughs> เฮ็ดฝ้าเพดานพร้อมนะครับเด้อ <laughs> ผู้ใด ลูกยังน้อยอยู่ผู้ใดมีงานฝ้าเพดาน
ผลงาน
ห้องงานผมนี่แหละผมเฮ็ดให้ช่างบอยไปเฮ็ดฝ้าเพดานให้ โอ้รายละเอียดหลายคักเว้ย มันต้องใช้ความละเอียดนะครับ ผมเนี่ยผมมีคุณสมบัติเลยล่ะ ผมมีคุณสมบัติเลยล่ะผมเฮ็ดงานละเอียดบ่เป็นดอกผม
มาเจอกันที่โรงพยาบาล
ไหนดูซิลงล็อกไหมเป๊ะไหม เราไม่ต้องใช้กาวเลยใช่ไหม หรือมีกาวสักหน่อยก็ดีป่ะ
ฮะ
ปกติเขาใส่กาวป่ะ
บัวครับบัวว่างไว้เฉยๆ
ใช่ไหม
ครับวางไว้เฉย
มันจะลงพอดีเลยใช่ไหม
ห้ามแตะต้องอะไรเร็วเลยครับ ติดกาวนี่
ไม่ต้อง
เกม
เสียงเปลี่ยนเลยป่ะ
โอ้ยดึงออกมาได้เหรอครับ <laughs> มากหมด
<laughs>
เปลี่ยนหมด
ฮอดฟ้าเลยป่ะ
เปลี่ยนเลยครับ นี่มันงัดออกมาได้แน่นอน ก็ได้แกะออก
นี่คือขั้นตอนการทำนัดใหม่ๆเลยนะครับผมถ่ายตั้งแต่เป็นโครงกระดูกเป็น เลื่อยมาจากตัวนี้แหละครับเนี่ยช่างบอยตัดออกมาจากตัวนี้แหละ
เดี๋ยวทีนี้
ผมในชีวิตผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับพี่น้อง อีหลีเลย ผมก็เพิ่งเคยพ่อเนี่ยแหละครับ
เป็นงัวรุ่นงัวใหญ่เติบเลยครับตัวนี้
นั่นปะ
ครับ
ถ้าเป็นงัวพันธุ์บรามันที่ให้ความกังวานความกำท่อนความเรโซแนนซ์แตกต่างกันพุ่นแล้ว
แต่เป็นข้วยนี่คือโอเคอยู่ครับ
กระดูกมันแข็งวานปะ
แข็งทนแดดพร้อม
กระดูก แต่นี่เนี่ยผมไม่เคยพ่อนี่ ผมหา volume ไม่เจอผมกำลังประกาศหาชุด E ของ EQ อันนั้นอันนี้ ทั้ง EQ หลอด EQ หลอดกะกระจอกสุดก็ 4-5,000 6,000 บ่ได้แท้เป็นไฟฟ้า passive ผมไม่เคยพอเลยครับ แล้วไม่รู้ว่า volume มันปรับยังไงนี่
มันเป็นพาสซีฟด้วยครับผมเสียบเลยนี่กันนี่
มันเป็น นี่ไงนี่แหละคือ
ผมก็เพิ่งรู้เนี่ย
เพื่อกันผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ แต่ยังไม่รู้ว่าภาคนี้มันใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเสร็จแล้วลองไปจิ้ม เสียบแอมป์มึง นี่เป็นการประกอบเลยนะครับตอนนี้
ยังครับทดลองกัน
โอ้ทดลองอยู่ทดลองว่ามันพอดีไหม
นิดหน่อย
คาดเคลื่อนนิดหน่อย อนุญาตให้คาดเคลื่อนแค่0.
ไม่คลาดเคลื่อนครับมันยังไม่ถึง
โอ้บ่ อ่ะเดี๋ยวอีกคลิปหน้าช่วงตอนประกอบเสร็จนะครับกำลังจะประกอบแล้วอีกคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ทุกคลิปแหละครับเพราะว่าสำหรับผมก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เหมือนกัน เป็นความรู้ใหม่ สำหรับผม